สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ วันนี้ครับผม มาอยู่กับบัตรลุงตีครับผม ลุงตีห้าสองเก้างวดที่แล้วที่ลุงตีบอกนะเออนะครับ วันนี้ก็มาถามข่าวถามข่าวมาพอลุงตีพอดีวันนี้นี่ลุงตี
ห้าหกสามห้าหกสี่ครับผม
นะ
ไม่ต้องสีหลายตัวเต็งเอาจากสองพันเด้อ
อีหยังก็บอกถึงบอกได้วันนี้นี่
ห้าหกสามห้าหกสี่
งวดนี้มันวะ
อืมครับผม
หนึ่งสิงหานี่เห็นปะ
ครับผม
งวดท่านผู้ชมยังไปเท่ายังไปถามข่าวถามข่าวแล้วเพิ่นให้แล้วไหม
ให้ก่อนเลย
เพิ่นให้ก่อนเลย
อัน
อีหลี
แกงหยังก่อนนี่
อย่ามากินเล็กครับ
แกมากี่เล็ก
อย่ามากินเล็กใส่ปลา
เปิดเบิ่งนี่ก่อน
คุณท่านผู้ชม
อืมแกงมันกี่เล็ก
เกมพันเล็ก
ผมมันต้มน้ำเห็ดเผือกแล้วใส่
ที่ แต่แต่ว่างวดก่อนนี่ไอ้ให้มาพ้อแกงเห็ดเนาะ
อืม แกงเห็ด
แต่ว่างวดนี้มาพ้อแกงไม่กี่เล็ก
แกงเล็กแต่ว่าเพิ่นบอกว่า
ผมต้มน้ำมันไว้
เออพ่อถามปุ๊บ ห้าหกสามห้าหกสี่พะนะ
บอกเลยว่า
เขาบอกเลยแต่ว่า โอ้ท่านผู้ชม มันว่าเอาลุงตีมั่นใจปะคนนี้
ครับผม
โอเคครับผมเพิ่นบอกว่าหาหกสามหกสี่ ว่าต้องหลาย
ก็ต้องสีหลายเด้อตัวเต็งเอาบนรางตัวละพันสองพันกับพ่อก็ต้องสีหลายครับ
อืมสูตรเก่าแสดงว่าสูตรเก่าของงวดที่แล้วที่เพิ่นบอกแบบนี้
แต่
ท่านผู้ชมอืม
ที่ว่างวดที่แล้วเราก็บอกจังซี่ล่ะ
แม่น ที่จริงเลยงวดที่แล้วเพิ่นก็บอกแบบนี้แหละ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาหาสองเก้า งวดนี้ให้มาหาหกสามหาหกสี่พอดี เพิ่นบอกจังซี่เด้แต่ก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ
บอก
ดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะคอยกำลังติถามเพิ่นติถามข่าวๆเพิ่นเพิ่นให้แล้วไหมห้าหกสามห้าหกสี่พะนะ เอาก็ฟังมันเป็นแนวทางนะนะนะลุงตีนะ
ครับผม
อ่า นั่นแหละครับผมโอ้ยเพียงแต่อยู่ดีสบายลุงตีถามข่าวถามข่าวเราดิ
ก็อยู่
อ่า
จังซี่ล่ะครับ คนยากคนจน
อ่า อืม
บ่ได้ร่ำได้รวยคือเพิ่น
แม่นอยู่ครับผมโอ้ลุงตีนะโอเคนะลุงตีนะไอ้มื้อนี้อันนี้คือเขาเขายังนี่เขาเที่ยงหรือเขายัง
เข้าเช้าครับ
เขาเศร้า
หัวก็ไปหาหมอมา
เป็นหยังเป็นอ๋อเป็นหยังครับอันนี้
ต่อต่อ ผมมันป่วยอัมพฤกษ์อยู่รถชนกรุงเทพหลายหลายปีแล้วครับ
แล้วปีนะโอ้ครับผม
ใครแต่ผมยังย่างได้อยู่
อืม
ไปผมไปขับรถแท็กซี่อยู่ซอยหน้าบำรุงเมืองกรุงเทพ
ครับผมอืมตั้งโดนนั่นปะเมื่อหลายปีที่แล้วแล้ว
แต่คุณน่ะถือแต่ช่วงข้าประท้วงอยู่
ครับผมอ๋อ
ช่วงเสียแดง
ครับผม นั่นแหละโอ้ยนรงตีนะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมเอาบอกบอกบอกไปอีกทีนึงนะ
ห้าหกสามห้าหกสี่ครับผม
โอเคครับผมจัดไปครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เพิ่นบอกว่าหาหกสามหาหกสี่ว่ามาถึงขะบอกเลยไหม คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นคือจะเพิ่นหูเด้
ก็เป็นสิเข้าตรงเลยสามตัว
โมเมนต์เข่าเต็มเต็มบ่ย่านอยู่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ
เป็นไปได้
เมียนอยู่เออ
เป็นไปได้
เป็นไปได้นะครับผมเอาโอเคครับมาถามข่าวถามข่าวกับลุงตีแล้วนะครับผมนะครับก็
มันเบอร์โทรศัพท์เราก็อยู่คง
เออ นะครับผมเดี๋ยวมาถามข่าวถามข่าวแล้วนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อขอกำลังติดถามข่าวข่าวเพิ่นไหมโอ้เสียงลมมันดังแห้งเนี่ยไอ้เพิ่นให้เลยไหมห้าหกสามห้าหกสี่พะนะเอา ลองเบิ่งท่านผู้ชมอีกงวดหนึ่งงวดที่แล้วได้มาหาสองมีหามีสองมีเก้าเข่าของเพิ่นนะครับงวดนี้จัดไป น้องลุงตีนะ
ครับผม
โอเคครับผมมาพ่อสวัสดีครับจบข่าวเลย
สวัสดีครับ
อ่า
โชคดีนะ
เพิ่นหายแล้วลุงตีแล้วหายแล้วนะครับนี่แหละว่ามีอย่างไรนะครับผม ไปโอเคครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเสียเอานำมามอบให้ลุงตี
เอาไปใส่เอา
เนี่ย
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยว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 เสียเอานั่นมามามอบให้ลุงตีเด้อไอแสงโซลาร์เซลล์
ครับผม
แสงโซลาร์เซลล์นี่มาจากคุณพี่อ่า คุณพี่ที่ที่เพิ่นอยู่ อยู่ไอ้ยังเกาะ ยุ่งเทพ อ่าคือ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 จะเอามามอบให้โซลาร์เซลล์อยู่หนึ่งมาติดว่าเนี่ยมันขึ้นมาติดแกงนะครับผมนะโอเคนะเออคุณพี่ยังมาคุณพี่แมมนี่แหละครับผมหนึ่งประมาณนี้แหละ คุณชื่อเพิ่นชื่อว่าเพิ่นชื่อว่าพี่แมม
เนี่ย
เออเป็นยุ่งเทพเดี๋ยวผมจะเอาแสงแสงแสงไฟมาให้มาติดให้นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะครับ
ครับผมโชคดีครับ
อ่านั่นแหละเดี๋ยวจะเอาแสงไฟมาติดให้นะครับผมนะครับคุณพี่แมมเด้อกับอ่าลุงตีนะครับที่พี่เขาได้ส่งอ่าแสงไฟโซลาร์เซลล์มาให้นะครับผมนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผมนะครับไป ห้าหก
ครับผม
โอเคโชคดีครับผมลุงตีสวัสดีครับโชคดีครับ